สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวัยรุ่นตะมงสร้างตัว นะครับ พี่น้องมาชมอีกคลิปนะครับ โคมิสุสองร้อยสิบ การทำงานครับ นิ่งกริบครับ ลอกสระ บ้านตะมุงตำบลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับใกล้มาแล้วใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆสุดจัดประหลัดบอกเลยครับ เออโห คันนี้เคลิ่งอยู่ข้างบนนี้นะครับ เทขอบสระ อีกคันนึงอยู่ทางใต้ครับสามคันครับวันนี้ อ๋อ เอาดินเหนียวมาเทข้างบนครับ เออเบาๆลูกพี่ เอส เค สองร้อยสิบ ถือว่ามาตรฐานครับ ฝีมือนี่สุดยอด โคมสุสองร้อยสิบใหญ่จริงๆ ยิ่งใหญ่อลังการงานช้างจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ เหวี่ยงดินครับการเหวี่ยงดิน ครับให้พี่น้องมาชมดูครับ วันณวันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ ถือว่าวันหยุดของหลายๆคนครับ วันอาทิตย์ พี่น้องมาชมคลิปแมคโคร บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมเย็นๆครับ ถุงกี่ใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ